เรียนภาษาอังกฤษยังไงให้เหมือนอยู่ต่างประเทศ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน Teacher Kable นะครับ เดี๋ยวเมื่อนี้สิมาบอกให้ฟังครับวิธีการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเหมือนอยู่ต่างประเทศ เพราะว่านักเรียนหลายคนมีโอกาสที่ได้ไปต่างประเทศ อันนี้ดีมากๆยินดีด้วยนะครับ แต่ว่ามีกลุ่มนักเรียนไม่น้อยเลยที่ไม่ได้ไปต่างประเทศแล้วอยากจะเก่งภาษาอังกฤษแม่นบ่ลองฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ คืออย่างนี้ไม่อยากให้นักเรียนคิดว่าภาษาอังกฤษมันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราอยู่ประเทศไทยหรือว่าประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับมันเป็นไปได้อยู่ it's possible ให้เราคิดว่ามันเป็นไปได้ ทีนี้เปลี่ยน mindset แล้วนะ skill set คือวิธีการที่เราจะเปลี่ยนทักษะของเราให้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น ลองสังเกตดูสิ คนที่ไปต่างประเทศอ่ะ เขาไปต่างประเทศไปต่างๆ นานาเนี่ย ไปเพื่ออะไรครับ ไปเพื่อรับสิ่งแวดล้อม แล้วต้องเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะ ไม่ใช่ไปญี่ปุ่น ไม่ใช่ไปเกาหลี และหวังว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะ โอเคไหมต้องไปประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษ ทีนี้ในขณะเดียวกันถ้าเราอยู่ประเทศไทย สิ่งที่เราสามารถทำได้ในฐานะที่เราอยู่ประเทศไทย คือการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของเราครับนักเรียนให้เป็นภาษาอังกฤษให้มากขึ้นสิใช่ไหมแทนที่เราจะฟังเพลงภาษาไทยอย่างเดียวฟังเพลงภาษาอีสานโอ้โจะยาวๆมันก็แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้มากขึ้นสิลองฟัง Justin Bieber ลองฟัง Taylor Swift ลองฟังหลายๆท่านใช่ไหมครับในขณะเดียวกันถ้าเราอ่านข่าวใช่ไหมนักเรียนชอบอ่านข่าวเป็นภาษาไทยชอบฟังข่าวภาษาไทยใช่ไหมลองฟังภาษาอังกฤษไหมถ้ารู้สึกมันยากไปเราก็ลองฟัง basic ก่อนลองฟังใน YouTube เยอะแยะครับสื่อต่างๆภาษาอังกฤษเยอะแยะลองฟังง่ายๆก่อนครับค่อยๆจับคำค่อยๆจับคำนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือโทรศัพท์ของเราใช่ไหมเราใช้โทรศัพท์ของเราเป็น Thai language เป็นภาษาไทยใช่ไหมลอง change it ลองเปลี่ยนมันเป็น English เป็นภาษาอังกฤษดูสิ เราจะได้ใช้คำศัพท์ แล้วเราจะได้ใช้ตั้งค่าต่างๆอะรูปภาพต่างๆ อะไร detail ต่างๆในภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยในโทรศัพท์เครื่องนั้น เราจะได้คำศัพท์เยอะมากๆแล้วเราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษมากขึ้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดท้ายที่สุดนี้นะครับคือการที่นักเรียนมีแต่ consume มีแต่แบบบริโภคบริโภคหมายถึงว่าฟังสื่อเสพสื่ออ่านข่าวใช่ไหมแต่นักเรียนไม่ได้ apply ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้ค่อยใช้งานมัน นั่นคือเหตุผลที่พูดไม่ได้ แต่ว่าฟังออกอ่านได้ใช่ไหมก็คือเราต้องพูดมันออกมาด้วยนักเรียนครับพูดกับตัวเองหน้ากระจกไม่ได้เรียกคนบ้าครับเรียกว่าคนฝึกฝนโอเคไหมครับหรือนักเรียนสามารถที่จะฝึกใน daily conversation บทสนทนาต่างๆในชีวิตประจำวันลองฝึกพูดคนเดียวก็ได้ลองฝึกคำถามก็ได้ไวยากรณ์ยังไม่ต้องเครียดก็ได้ถ้านักเรียนเพิ่งหัดเนาะค่อยๆฝึกไปครับเอาแค่โครงสร้างประโยค ค่อยๆไปคำศัพท์ต่างๆค่อยๆไป ลองเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของเราให้เป็นภาษาอังกฤษมากขึ้น และเราจะสามารถเรียนภาษาอังกฤษเหมือนอยู่ต่างประเทศได้ไม่แพ้กันนะครับโอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกคนหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับใครอยากเรียนภาษาอังกฤษฟรีทุกวันก็อย่าลืมติดตามบ้านเขียวด้วยนะ เดี๋ยวมีการแจ้งเตือนฟรีทุกวันนะครับครูสอนฟรีทุกวันเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนนักเรียนครูลืมประชาสัมพันธ์ครับ ตอนนี้ครูมีคลาสสอนสดละเด้อเรียนย้อนหลังได้ตลอดชีวิตนำครับบ่ว่าสิเป็นการปูพื้นฐาน ฝึกแต่งประโยคฝึกสนทนาครับ และก็ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ นักเรียนท่านใดสนใจมาบ้านเขียวโลดเด้อ